อุ้ยผีคนเยอะ
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ ถ่ายอยู่ เอานี้ก็ได้อ่ะ อันนี้เห็นอยู่ถ่ายอยู่
นี่
เนียนเนาะเนียนเนาะเดี๋ยวกลับบ้านด้วย
<laughs>
เขาคงจะไม่ให้เข้าแบบนี้แหละ
โอเค
เอามาสิ เออแล้วพี่ถีไม่เอาเบอร์นั้นไว้ล่ะ นักข่าว
ไม่ได้เอาเห็นก็จะแจก
เบอร์นักข่าวอ่ะ
ไม่ได้เอา
นี่เขาขนไม้ก็นี่เขาขนของ
เขาคงของ
อ้าวเขามีป้ายมาด้วยเป็นไงอ่ะ
เจ๊นี่เขาฉลาดนะเขามีมาให้เราถือ
เฮ้ยเราไม่แล้วกระบองอ่ะ
ฮะ
กระบองอ่ะ ให้ทหารยัง
ยังเจ๊
ก็บอกให้มาแจก
ลืมแล้ว
ไม่กล้าให้อ่ะ
ทหาร ว่า
เอาเขาร้องเพลงชาติ
นี่นะเมื่อกี้เขาถ่ายรูปกันหลายคน
เออเดี๋ยวถามดูเดี๋ยวถามดู เออเดี๋ยวถามใหม่กันเลยคนเยอะ
เฮ้ยไม่ต้องถามเอาไปยัดเลยไปถามเขาไม่เอาหรอกว่า นี่มาเต็มเลยเนี่ย
เดี๋ยวถามทหารก่อน
เฮ้ยไม่ต้องถามเอามาถึงยัดใส่มือเลย
แกล้งถามว่ามีเครื่องราง
ไม่ต้องไม่ได้แต่ถามไม่ได้ต้องยัดเลย ต้องยัดใส่มือเลย
เออเอาเจ๊มา
นู่น มันต้องยัดเลยไม่ใช่ไปถามเขา
กูได้ธงแล้วเนี่ยเจ๊ก็ลืมธงแล้วเนี่ย
เอาเนี่ยเอาไปรวมไปรวมเลย
ไปยืนธงกับเขาสิไป อ้าว
เอาธงเขาธงเขา
กำลังจะเข้าไปธงกับเขา นี่ไงธงไง
ยืมได้ยืมได้ไม่เป็นไรจ้ะ
ธงนี่ธงนี่
ขอบคุณค่ะ มา
เออ
อันไหนอ่ะ
ธงในรถก็มีน่ะ
อ้าวพี่เอาไปก็ได้ค่ะไม่เป็นไร อ้าว นั่นธงอยู่นู่น
ได้ยืมก่อนได้ยืมก่อน
พี่หนู ไปไหน
ถ่ายมาแล้วกัน
ข้างหลัง
ถ่ายมาแล้วกันเดี๋ยวนี้ถ่ายไป
ธงต้องอยู่ข้างหลังป้าย ธงอยู่ข้างหลังป้ายนะจ๊ะ
อ่ะงั้นพ่อเอาไป
สูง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 
ให้พระให้แฟนหนูไป
เออ
ป้ายนะว่าออกหนาคนอยู่ข้างหลัง
ใหญ่เลยเอง
โทษค่ะขอโทษ
ข้างหน้านั่งลงค่ะนั่งลงได้นะคะสลับกันนั่งลงค่ะ ใครที่นั่งได้นั่งลงเลยค่ะใครนั่งไม่ได้ยืนค่ะ
จะพาไปนะ
บังป้ายหมดเลยป้าไม่เห็นป้ายเลย
พร้อมหรือยังคะพร้อมหรือยัง
อาจารย์
มนมารอแป๊บหนึ่งได้ไหมกำลังเอาธงชาติ รอแป๊บนึงนะ ไม่ภาพจะออกไปทั่วประเทศค่ะ ภาพจะออกไปทั่วประเทศเราไม่ต้องรีบร้อนเรามาแสดงออกว่านี่แผ่นดินไทย ใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวรอก่อน พ่อบังป้ายมิดเลย พ่อบังป้ายมิดเลย หนูอยากให้เขาเห็นป้าย
โอเค ผัดหมี่กระโทกอะไร
พ่อป้ายลองเอามาให้สองซ้ายขวา ตรงหน้าพระคุณเจ้าได้ไหมคะจะสวยได้ลองกว่า พ่อด้านหลังพ่อยกธงชาติพ่อยกธงชาติ
แล้วมันอยู่มุมนี้ใต้
เดี๋ยวแป๊บนึง
โทรศัพท์ผมตาย
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยล้วนไม้ รัก สมัครคี ไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี ตะเลิงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย ไชโย
ไม่รู้พี่ไม่ได้
ผัดหมี่นี่ไงนี่พระอาจารย์ วันที่14ที่ผ่านมาพระอาจารย์ ผัดหมี่เลี้ยง รังแรงใจให้ทหารจ้ะ เราอยู่แนวหลังมาช่วยอะไรไม่ได้
นี่เดี๋ยวตรง
ยืนกันอยู่นิ่งๆก่อนเร็ว นั่นไว้ อยู่เฉยดิ
อ๋อเกิดพระครับ
ห้องใหญ่เราไปไหนไงปูไม่มาเหรอ มันเสียงอะไรมันดัง ใช่ ถ้ามาวันที่28น่ะ
อ๋อ28 นี้
ท่านจะทึ่งมากไม่ที่28ที่ผ่านมาพวกหนูมาทำอ่ะ
ครับ
คนประมาณ3,000 ถึง 4,000 คนเหรอแล้วทวงนี้แน่นเลย
แล้วมีที่ยืนเดี๋ยวนี้
นะ ยืนเนี่ยตรงนี้
โอ้ยาวไปถึงนู่นเลย
ถึงทางเข้าอ่ะ พวกหนูอ่ะ วันที่มีรถแห่อ่ะ
อ๋อใช่
ถึงไม่ได้มาแต่ก็ส่งกำลังใจมาให้ตลอด
ค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่เพราะอะไรว่าไม่ใช่คือเราทำผมทำงานกะจะมาวันนี้วันหยุด
เราเห็นอยู่ที่แบบเขาถ่ายแบบคนเยอะมาก
มาทุกวันพุธแต่นี่เขาประกาศโดยรายการศึกก็เลยไม่
ค่ะ
จะมาตั้งแต่รอบแรกแล้ว
ได้มา
หนูว่าซื้อธงอ่ะมาแจกเยอะแล้วแต่ว่าคราวนี้อันนี้ก็เลยเก็บไว้ทำกิจกรรมเขาซื้อตลอดไม่ไหว
เออเก็บไว้เถอะอย่าไปแจกเขาอย่าไปแจกเจอเอาไว้ทำเวลาคนอื่นเข้ามาแล้วก็แจก
ใช่เขาเนี่ยอย่างเงี้ย
เขาไม่ได้เตรียม ก็ยังผมมีแต่ผมไม่ได้พอมาจริงๆแล้วลืม
อยู่ในรถ
แล้วไม่ได้กลับบ้านลืม
นี่
ไหนตะสงถ่ายนะ ตะสง
แล้วเจ๊ผมเท่าไหร่อ่ะ24 ล้านเลยเหรอ รับ24 ล้านเลยเหรอผมอ่ะ ให้แม่เขาเลย12 ล้าน6 ล้าน
60 ล้านนับไปเลย
ไม่ดีเยอะเกินไป
เอาหน้าจะได้มาโดน เอาได้ค่ะเอาอีกไหม
เดี๋ยวจะซื้อโดนเลย60 ล้านไม่ต้อง10 ล้านนะครับ
เนี่ยพี่เขาว่าตังหูทอง
นะคะ
มาด้วยใจให้ด้วยใจ
หันมาหน่อยค่ะขอรูปอีกรูปหนึ่ง ขออีกรูปหนึ่งค่ะ
เอารูปนิ่งไหม
เอาภาพนิ่งรูปหนึ่งค่ะ
สองสาม หนึ่งสองสาม แฟนคลับของแท้มาจากชน ขอให้มีความสุขนะคะ กลับไปมีโชค มีลาภให้ได้60 ล้านแล้วมาซื้อโดรนให้บ้านหนองจาน
โอ้ จัดไป ครับผม
60 ล้านไม่ได้มาแค่โดนนะคะ
ใช่ไหม
นี่ส่งนี่
เอามาเผื่อสัก500,000นะ ได้60 ล้านนะ
แม่ปัง ฝนมาแล้วนั่นเว้ย ฝนมามืดเลย
ฝนเราก็ไม่กลัว เราขึ้นรถไป
ไปไปไปเองเถอะ
เดี๋ยวไปเอากระบองก่อน กระบอง
แล้วอยู่ไหน